สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านเจอกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนครูปุ๋ย วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนหน่วยฤดูฝน เด็กๆรู้จักกันไหมคะ ฤดูฝน อุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันตนเองจากฝนมีอะไรบ้างเด็กๆทราบไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ได้แก่ ร่ม สามารถช่วยเราป้องกันฝนได้นะคะ รองเท้าบูทสวมใส่เพื่อให้เราป้องกันการโดนน้ำฝน ถ้าเด็กๆโดนฝนจะเป็นอย่างไรเด็กๆทราบไหมคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เด็กๆจะมีอาการป่วยไม่สบายมีไข้สูงหรือเป็นหวัดได้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีอุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันตนเองจากฝนเด็กๆจะทำอย่างไร ติ้งติ้งติ้งเด็กๆลองคิดวิธีการป้องกันตนเองจากฝนแล้วส่งคลิปมาบอกคุณครูด้วยนะคุณครูมีเพลงมาฝากค่ะ ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าว ฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มที่สามฤดูนี้หมุนเวียนเปลี่ยนไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆฝากติดตามคุณครูปุ๋ยด้วยทางช่อง YouTube วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊าย